สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรีครับ ซอยเรวดี63ก็คันนี้เป็นรถจากอะไรนะโบเบ้ครับโบเบ้เจ๊จากโบเบ้ก็ ส่งมาบอกว่าสตาร์ทติดยากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสตาร์ทเนี่ยหลายสิบทีมากกว่าจะติด แต่พอติดแล้วก็ขี่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยยกมาให้ซ่อมผมเลยบอกว่า ผมเสนอให้คว้านเปลี่ยนลูกฟิตเครื่องใหม่ละกัน เพราะว่ามันจะได้เริ่มต้นใหม่ที่เราด้วยเลยเจ๊ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร คันนี้เนี่ยตอนที่เอามาเนี่ยสตาร์ทติดนะครับสตาร์ทติดขี่ได้นะครับเห็นไหมคืออันนี้เดี๋ยวเพื่อนไปดูเพื่อนๆไปดูสาเหตุกันว่า มันควรถึงเวลาที่จะทำหรือยังหรืออะไรอย่างนี้ คือคันนี้เนี่ย สตาร์ทติดขี่ได้อยู่ใช้งานได้อยู่ครับ แต่แค่ว่ามันไม่ชัวร์แล้วมันเริ่มน่ารำคาญตรงที่ว่า เช้าๆสตาร์ทติดยากเลยติดยากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างที่ผมว่าไหมว่าลูกเขาหลวมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ชุดข้างคือรื้อหมดแล้วนะสะอาดดีใหม่มาก นี่ครับ อยากให้เพื่อนๆมาดูว่านี่เห็นไง เห็นเลยไหมว่ามันยับเยินอ่ะเห็นไหม พอดเผิดดำปีครับ คือหลวมจะไม่รู้หลวมจะหลวมยังไง เห็นไหม อันนี้ก่อน คือดำปีมากปะเก็นฝาแลบด้วยปะเก็นฝาไม่สวยด้วย ไปเอาอันไปสไลด์รูทำไมหรืออะไรประมาณนี้ครับอันอาจจะเกิดจากความร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ช่างมัน มาดูลูกสูบครับ ลูกสูบเนี่ยหลวมแน่นอนครับดึงมาเนี่ยลื่นบืดเลยแล้ว ลูกสูบหลวมเนี่ยมันจุดระเบิดไม่ได้ข้างลูกมันจะมีน้ำมันเยอะมากเนี่ยน้ำมันเยอะมากพอมันจุดระเบิดได้ไม่ดี มันก็ปิ้นออกไปข้างๆมันก็แลบไปข้างล่างก็ข้างล่างก็เละหมดนะครับ เนี่ยข้างล่างเละหมด ไม่ลูกไม่ได้ติดไม่ใช่ว่าลูกเขาไม่ดีแต่แค่ว่าเขา สุดแรงเขาแล้วอะ สุดความสามารถเขาแล้วครับเขาต้องพีชีพแล้วเขาต้องตายแล้ว คือ แหวนเหวินไม่ตายแหวนไม่มีอะไรแต่แค่ว่า มันหลวมมากเนี่ยดูตรงแหวนเดะไม่รู้เห็นเปล่า เห็นนะ เดี๋ยวดินี่บีบสุดนะ ดูช่องว่างแหวนมันยังแบบ ไม่แจ๋วอะคือ มีระยะห่างพอสมควรครับเนี่ยบีบปั๊บมีน้ำอยู่ในแหวนก็คือ ตามเนี่ยครับเพื่อนๆคือบางทีเนี่ย ถ้าไม่รื้ออะไม่รู้จริงครับ สตาร์ทติดยากสตาร์ทติดยากโอ้ยคาบูเสียคาบูเสียจะไปซ่อมแต่คาบูกันครับบางทีมันไม่ใช่อ่ะเนี่ยก็ลองไปดูแล้วกันคือ เริ่มต้นใหม่ได้มันก็ดีกว่าครับเริ่มต้นใหม่มันก็ง่ายกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยพอคว้านเปลี่ยนลูกใหม่อะไรใหม่คราวเนี้ยสมบูรณ์แน่นอนรับประกันเลยใช้งานได้ดีประมาณนั้นครับแต่ถ้าเกิด มัวแต่ไม่ยอมคว้านไม่ยอมฟิตเครื่องใหม่ไม่ยอมฟิตเครื่องใหม่จะไปล้างแต่คาบูกันไปกันมันไม่ช่วยครับมันช่วยได้นิดหน่อย ก็เนี่ยครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันก็ เจอปัญหาเหมือนกันไหมครับสตาร์ทติดยากแล้วพวกนี้มันเริ่มจากตรงนี้เลยเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้เสร็จเนี่ยเปลี่ยนปั๊มดูดด้วยนะครับคือเต็มระบบเลยพูดง่ายว่าครบเซตคือตอนเช้าตื่นมาเนี่ยสตาร์ท 4-5 ทีติดเลยประมาณนั้นเลย ไม่ต้องไปรอนานอะไรขนาดนี้เพราะเนี่ยดูดิก็ลูกหลวมขนาดนี้ครับ มันแรงดันมันไม่พอที่จะ ปั๊มน้ำมันออกมาหาคาบูแล้วประมาณนั้นครับ เปลี่ยนปั๊มดูดก็ไม่ช่วยครับต้องไอ้นี่ด้วยต้องเปลี่ยน ต้องฟิตลูกใหม่ให้มันฟิตให้มันแน่นขึ้นด้วยประมาณนั้นครับเพื่อนๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก็วันนี้ก็ฝนตกนี่เพิ่งเริ่มหยุดไปก็เราก็รื้อกัน เท่าที่ทำได้ครับพรุ่งนี้ก็ส่งลงกลึงไปควานเรียบร้อยแล้วก็ประกอบติดเครื่อง ไล่ข้างฟิตเครื่องไล่ข้างทำกันบ่อยมากทำจนชำนาญแล้ว ประมาณนั้นขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมกันเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ